ขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนสองคน หลักของผมเลยนะผมก็คืออ่าพี่บอยนะผม อ่า ก็จะมีเพจแปะให้อยู่นะผมเนี่ยฮะอิวไทนี่นะผมกับน้องเจมนะผมน้องเจมเขาอ่า มีเพจนะผมแต่เขาไม่ค่อยได้ stream เท่าไหร่นะครับผมก็ต้องขอบคุณสองสองสองคนนี้มากเลยที่อ่าบังคับนะฮะโอนเงินมาให้ผมนะครับโอนตรงมาให้ผมเพื่อที่จะมาซื้อ season pass นะครับผม นะก็ขอบคุณอีกครั้งด้วยนะครับ ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมนะครับ ก็วันนี้นะครับผม จะมาพูดถึง patch อัปเดตนะครับผมของ season หกนะครับผมแล้วก็ Battle Pass season หกนั่นเองนะครับผม โอเคเราไปดูที่ patch note ของ season หกก่อนละกันว่ามีอะไร nerf มีอะไรเอ่อ buff นะครับ มาบ้างนะฮะ หรือเขาแก้ไข bug อะไรมาบ้างนะครับผม อ่าทีนี้บางคนอาจจะยังไม่รู้นะผมว่ากดดูที่ไหนนะผม อ่าซึ่งเราสามารถดู patch note ได้ที่มุมขวาล่างนะครับผมก็คือตรงส่วนนี้นะฮะ ตรงที่ผมเอาเมาส์ชี้นะผมก็กดเข้าไปเลยครับผม นะฮะ ไอ้ latest เนี่ยมันก็ต้องไปไม่ต้องไปดูก็ได้ครับมันเป็นแค่ข่าวแบบ ของ ข่าวใหม่ของพวกทางเกม Call of Duty นะผมนะฮะสำหรับใครที่สนใจก็เข้าเข้าไปอ่านได้นะผมแต่ผมจะมาพูดถึง patch note นะครับ อ่า ซึ่งอันนี้สำคัญมาก มันก็จะมีวันที่บอกนะครับว่าอันไหนล่าสุดนะฮะ เราก็จะเข้าไปดูของอันล่าสุดนะครับ ก็คือวันที่เก้า เออ เดือนเก้าวันที่ยี่สิบเก้าปีสองพันยี่สิบนะครับผม อ่า หัวข้อแรกนะครับเป็น general fix นะครับผมคือการแก้ไขโดยทั่วไปนะครับผมนะฮะ ข้อแรกเลยครับผม ซี โฟร์ ครับผม ถูก nerf นะฮะ nerf คือการลดลดความสามารถมันลงนะครับผม อ่า ก็คือหลังจากที่เรากด เพื่อนๆอาจจะนึกออกนะครับว่าการที่เราปา ซี โฟร์ แล้วเรากดระเบิดทันทีเนี่ย ถ้าถ้าในคีย์บอร์ดคือการกด F สองครั้งนะผมมันคือเราปาปุ๊บแล้วมันจะระเบิดทันทีเลยนะฮะ อ่า มันทำให้การระเบิดเนี่ย delay ลงซึ่ง ก่อนที่จะระเบิดเนี่ยมันจะมีเสียงเสียงปี๊บขึ้นมาก่อนระเบิดนะผมมันจะมีเสียงปี๊บก่อนที่มันจะระเบิดนะฮะ อ่าก็คือเท่ากับว่าพอเราโยน ซี โฟร์ ไปปุ๊บแล้วกด F สองครั้งเนี่ยมันจะมีเสียงปี๊บแล้วค่อยระเบิดนะผมซึ่งมันจะช้ากว่าเดิม นะฮะนิดนึงนะครับผมจริงๆก็ไม่นิดแต่ก็แอบเยอะเหมือนกันครับ แล้วก็เอ่อ มันลดเอ่อเขาเรียกว่าไงอ่ะมันยังไปลด เขาเรียกไงอ่ะ เอ่อระยะทางที่เราปา ซี โฟ ด้วยนะผม คือ patch ที่แล้วเนี่ยเราปา ซี โฟ ได้ค่อนข้างไกลแล้วก็เร็วถูกไหมฮะ ปาเร็วหมายถึงว่าแบบคือเอ่อ ซี โฟ เราอ่ะมันพุ่งไปเร็วนะครับผม เหมือนแบบเราเรามีแรงอ่ะ เราแบบเป็นคนแข็งแรงแล้วเราปาอ่ะ เออ แต่หลังจากที่ patch ล่าสุดนะครับ มันทำการ nerf ซี โฟ ก็คือเราจะปาได้ระยะทางเนี่ย สั้นลงนะครับ หรือว่าไม่ไกลเท่าเดิมแล้วเนี่ย อ่า แล้วก็เบาขึ้นด้วยนะผมไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ความเสียหาย ซี โฟ มันเบานะครับ คือ ซี โฟ ยังแรงเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่า เออเอาง่ายๆเพื่อนๆลองไปปาดูครับผม คือมันระยะทางในการปามันสั้นลงนั่นเองนะครับผมปาได้ไม่ไกลเท่าเดิมแล้วนะฮะ อ่า แล้วก็หัวข้อที่สองนะผม เอ่อ แก้ไขบั๊กนะครับผม เวลาที่เราไปชุบเพื่อนนะครับผม แล้ว แล้วเราเขาเรียกว่ายังไงอะเวลาเวลาเราไปชุบเพื่อนแล้วเราแบบเจอศัตรูอย่างเงี้ย แล้วเราเราต้องปล่อยเพื่อนก่อนอะแล้วเราก็จะหยิบปืนขึ้นมา ซึ่ง patch ที่แล้วเนี่ย มันจะมีบั๊กคือเวลาเราปล่อยเพื่อนที่เรากำลังชุบเนี่ย ปืนเราอ่ะมันปืนเราอ่ะมันเอ่อไม่ถือขึ้นมาทันทีนะครับ มันจะมี delay ไม่รู้ว่าห้าวินาทีนะครับผมถึงถึงจะหยิบปืนขึ้นมาใหม่ได้นะครับผมซึ่ง patch ล่าสุดนี้เขาแก้แล้วนะผมก็คือพอเราเราปล่อยเพื่อนเนี่ยหรือเราชุบเพื่อนเสร็จปุ๊บเนี่ยปืนเราจะขึ้นมือมาทันทีเลยนะครับ อ่า <coughs> แล้วก็ fix แก้ไขบั๊กต่างๆครับที่เหลือนะฮะ <coughs> อืม ก็ไม่ได้มีอะไรสำคัญมากนะครับผม โอเค เราไปดูทางฝั่งอาวุธบ้างนะหรือ weapon นะครับ อ่าเขาก็ทำการแก้ไขปัญหานะครับที่ผู้เล่นเนี่ย เวลาใช้ heartbeat แล้วเกิดมีอาการบั๊กแบบจุดของศัตรูมันมันแจ้งไม่ตรงตามจุดจริง ๆ บ้างนะครับผมนะฮะสำหรับใครที่ใช้ heartbeat sensor ก็อาจจะเคยเจอมาบ้างนะครับ เวลาใช้แล้วแบบสแกนแล้วแบบศัตรูมันไม่ได้อยู่ตรงจุดตรงนั้นอ่ะ เออ มันเครื่องมันหลอนอะว่าง่ายเหอะนะครับโอเคแล้วก็แก้ปัญหาเกี่ยวกับคนที่ใช้ skin Blunt Force สองนะครับผมซึ่ง skin นี้ผมก็ไม่มีนะ คือปัญหาของคนที่ใช้ Blunt Force สอง ของของ patch season ที่แล้วเนี่ยมันเวลาใช้พวกกระสุน Explosive Round หรือว่า Thermite Round อ่ะมันจะเป็นกระสุนเนี่ยมันจะเป็นของปืนเอ่อปืนชื่ออะไรวะ Barrett อ่ะเออ นั่นแหละ Barrett อืม มันไม่ตรงกระสุนมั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 นเขาเรียกว่าไงมันใช้ไม่ได้เออว่างั้นเถอะนี่ครับเอ่อที่เหลือก็ไม่ค่อยมีอะไรเนอะ อ่า และที่สำคัญมากเลยครับ Origin สิบสอง นะครับ ปืนลูกซองที่ทุกคนแม่งต้องใช้ในซีซั่นที่แล้วนะผม อ่า ตอนนี้ได้ถูก nerf ไปแล้วเรียบร้อยนะผมก็คือลด damage ระยะระยะใกล้ ไปเป็นที่เรียบร้อยนะผม Origin สิบสอง โดน nerf damage ระยะใกล้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็คือจะเบาลงนั่นเองนะครับผม ซึ่งเบาลงขนาดไหนนี้ผมก็ยังไม่ได้ไปทดสอบนะผม แต่ผมรู้แค่ว่า patch ที่แล้วเนี่ย ถ้าศัตรูเกราะเต็มนะ ถ้าศัตรูเกราะเต็มยิง สอง นัดแบบจ่อๆนะครับร่วงเลยนะฮะ แต่ถ้ายิงหัวนัดเดียวอาจจะร่วงได้เลยนะครับผม อ่าเอาเป็นว่าถ้าเกิดยิงตัวสองนัดจ่อๆตายแล้วกัน ซึ่ง patch นี้ผมไม่รู้ว่าเป็น สาม นัดหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับผม อ่า โอเคแล้วก็ปืน shotgun ทุกอันนะครับผมเพิ่ม damage ของกระสุน slug นะครับผม กระสุน slug นี่ถ้าใครนึกไม่ออกก็มันจะเป็นกระสุนที่เหมือนมีแค่ แปด นัดอะเออเป็น magazine แปด นัดเหมือนเอาไว้ยิงไกลอะไรเงี้ย ผมก็ไม่แน่ใจนะเพราะกระสุน slug นี่ผมไม่เคยใช้นะครับ อ่าแล้วก็แก้ไขปืนฟิน อาร์ เอ็ม จี นิดนึงนะผม อ่าทำการเอ่อแก้ไข bug เกี่ยวกับการมองเห็นในการแต่งปืนของเราอะไรสักอย่างเนี่ย แล้วก็อ่าเพิ่มแสงสว่างของอ่าเจ้าตัว tac laser นะครับผม อ่าซึ่งอันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับผม โอเคไปดูทางหัวข้อ warzone นะครับ ก็ทำการแก้ไขพวก bug เกี่ยวกับจุดต่างๆบนแผนที่อะไรเงี้ย อ่า โอเค ก็ไม่ได้มีอะไรไม่ได้มีอะไรมากนะครับผมสำหรับหัวข้อ warzone นะฮะ แต่ที่เด่นๆเลยก็คือหัวข้อตรงนี้ครับอ่าอ่า fix a bug where player were unable to damage enemy with gunfire while on อ่า ascender นะผมก็คืออ่า patch ที่แล้วเนี่ยมันมีปัญหาเอ่อมีปัญหาที่เวลาศัตรูเนี่ยมันกำลังขึ้นสลิงอ่ะใช่ไหมแล้วเรายิงมันอ่ะแต่ damage มันไม่เข้าครับมันมันมันมีผู้เล่นที่เคยเจอปัญหานี้อยู่นะคือยิงศัตรูที่กำลังขึ้นสลิงอ่ะยิงแล้วศัตรูมันไม่ตายนะครับ damage มันไม่เข้าอ่าซึ่ง patch นี้เขาทำการแก้ไขไปแล้วเรียบร้อยนะก็สรุปคร่าวๆขอสรุปคร่าวๆของ patch note ประมาณนี้นะครับที่สำคัญสำคัญนะฮะโอเคทีนี้มาที่ Battle Pass นะครับผมเรามาดู season หก Battle Pass ของ season หกกันบ้างนะครับผมซึ่งตัวละครที่โดดเด่นก็ไม่คงจะไม่พ้นฟาร่านะครับผมนะฮะโอเคก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดของตัวละครกับ skin ปืนอะไรกันใน Battle Pass นะครับผมผมขอเอ่อขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนสองคนหลักของผมเลยนะผมก็คืออ่าพี่บอยนะผมอ่าก็จะมีเพจแปะให้อยู่นะผมเนี่ยฮะอิวไทนี่นะผมกับน้องเจมนะผมน้องเจมเขาอ่ามีเพจนะผมแต่เขาไม่ค่อยได้ stream เท่าไหร่นะครับผมก็ต้องขอบคุณสองสองสองคนนี้มากเลยที่อ่าบังคับนะฮะโอนเงินมาให้ผมนะครับโอนตรงมาให้ผมเพื่อที่จะมาซื้อ season pass นะครับผมนะครับก็ขอบคุณอีกครั้งด้วยนะครับโอเค ก็ ผมขอพูดก่อนการที่เราเติม Battle Pass เนี่ย ข้อดีของมันคือเราเติมซีซั่นเดียวแล้วเราจะได้ฟรีไปตลอดทุกซีซั่นเลยนะครับ นะฮะหลายคนอาจจะงงนะครับว่าเอ้ยมันทำไมเติมซีซั่นเดียวแล้วได้ฟรีไปตลอด ทุกซีซั่นหลังจากนี้นะครับก็คือ ใน Battle Pass เนี่ย มันจะมีแจก ซี พี ฟรีนะครับผม แจกให้สำหรับคนที่ไม่ได้เติมและคนที่เติมนะครับผม นี่นะฮะหน้าตาของ ซี พี ที่แจกฟรีสำหรับคนที่ เติมและไม่ได้เติมนะครับผมก็จะเป็นมันจะมีเขียนว่าฟรีนะครับคือได้ทุกคนนะฮะส่วนอันที่มันเป็น ซี พี นะครับธรรมดานะฮะไม่ได้เขียนว่าฟรีก็จะแจกให้เฉพาะคนที่เติม Battle Pass ซีซั่นนี้เท่านั้นนะครับ อ่าคือพอเราไปรวมๆยอดของ ซี พี มาแล้วเนี่ย ถ้าเราเล่นจนถึงถ้าเราเล่นจนถึงเลเวลร้อยนะครับ Battle Pass เลเวลร้อยนะครับฟังให้ดีนะครับมันจะรวม ซี พี ได้ทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อย ซี พี พอดีนะครับผมแล้วเราก็สามารถเอาไปซื้อซีซั่นหน้าฟรีได้ต่ออีกซีซั่นหนึ่งนะครับผมแล้วซีซั่นหน้าเนี่ยเราก็จะได้ ซี พี ฟรีแบบเนี้ยเหมือนเดิมอีกนะครับมันก็จะฟรีต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมนอกจากนะครับนอกจากว่า เอ่อทางทางตัวเกมเนี่ยเขาเกิดทะลึ่งขึ้นราคา ขึ้นราคาของ Battle Pass มานะครับผมจากเดิมที่ พัน ซี พี อาจจะเป็นสัก พันห้า พันหกร้อย ซี พี อันนี้ก็ เราก็ไม่มีทางรู้นะถูกไหมถ้าเขาขึ้นราคาก็เท่ากับว่ามันก็อาจจะใช้แบบเดิมไม่ได้นะผม นะฮะ เพื่อนๆก็น่าจะเข้าใจกันแล้วนะผมนะฮะ ก็คือแนะนำให้เติมครับคุ้มครับแค่สามร้อยประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ บาทประมาณนี้สามร้อยยี่สิบหรือสามร้อยสี่สิบ บาทผมก็จำไม่ได้ละคุ้มครับนะครับได้ฟรีตลอด Battle Pass ตลอดชีพนะฮะยันเกมปิดแน่นอนถ้ามันไม่ขึ้นราคานะครับ โอเคเรามาดูที่ อ่าการพูดเอ่อทุย การปลดล็อกตัวละคร ใน Battle Pass นะครับผมหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะผม หลายคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะกูก็กดเข้าไปปุ๊บอ่าโอเคกูซื้อมากูได้ตัวนี้นะครับ ซื้ออ่าโอเคพอซื้อปุ๊บก็ได้มีโนทอมาแต่จริงๆมันมีมากกว่านั้นครับผมเราสามารถกด F นะครับถ้าคนที่เล่นในคอมพิวเตอร์กด F นะครับผมมันจะเข้าไปเป็นที่หน้านี้นะผมแล้วมันจะมี Objective ให้เราทำต่อนะครับซึ่งเราก็ต้องทำตามเงื่อนไขมันแล้วมันก็จะปลดล็อกชุดต่อๆไปของตัวละครที่เราเลือกนะครับผม นะฮะอย่าง Objective แรกนะครับมันก็จะให้เอ่อฆ่าศัตรูเจ็ดตัวโดยใช้ปืนพกนะครับ นะฮะ ฆ่าศัตรูเจ็ดตัวในขณะที่เราใช้ปืนพกแล้วเราต้องใช้ตัวละครตัวนี้ด้วยนะครับผม เพื่อที่จะปลดล็อกเอ่อ objective ของตัวนี้นะครับผมเสร็จถ้าเราทำอันแรกผ่านปุ๊บเราก็จะทำอันที่สองได้นะครับผมซึ่งอันที่สองเนี่ยมันก็จะให้ค่านะครับฆ่าศัตรูสิบห้าตัวโดยใช้ปืนที่ใช้ของแต่งแค่สามชิ้น โดยต้องใช้ตัวละครตัวนี้ด้วยนะครับผมก็คือตัวฟาร่าเองผมดูตัวฟาร่าอยู่ผมก็ต้องใช้ตัวฟาร่าสิครับใช่ไหม ผมจะทำ จะให้ผมไปทำเอ่อ objective ของฟาร่าแต่ผมใช้ตัวละครมิโนทอร์อย่างเงี้ยมันก็ทำไม่ได้นะครับผม นะฮะซึ่งถ้าเราทำ Objective อันที่สองเสร็จปุ๊บนะครับเราก็จะได้ตัวละครอันนี้มานะฮะ ก็จะเป็นฟาร่าเวอร์ชั่นใส่หมวกนั่นเองก็น่ารักดีนะครับหัวกลมๆอ่า เสร็จอันที่สามมันก็จะได้อะไรอ่ะ Fight is over นะครับผมเป็นเสียงพูดอะไรสักอย่างนะฮะมันก็จะมี Objective Reward บอกเราอยู่ตรงบริเวณที่ผมเอามาไปชี้นะครับผมแถมได้ เอ็กซ์ พี อีก สองพัน เอ็กซ์ พี นะครับ อ่าส่วนอันสุดท้ายนะครับก็จะได้เป็นชุดสุดท้ายของฟาร่ามานะครับก็จะเป็นคล้ายๆชุดโจรใต้นะครับผมนะฮะหรือโจรฝั่งอเมริกาเออพวกตาลิบันพวกอะไรไอซิสอะไรก็แล้วแต่นะครับตามสบายเลยนะครับ ประมาณนี้มิโนทอร์ก็เช่นกันนะครับผม มิโนทอร์ครับเราก็สามารถกด F ครับเพื่อเข้าไปดู Objective ของมันนะฮะ อันแรกครับ Objective อันแรกก็คือให้ใช้เอ่อ ยู เอ วี ห้า ครั้ง นะครับแล้วเราก็ต้องใช้ตัวละครมิโนทอร์ด้วยนะครับผมเพื่อที่จะปลดล็อก Objective อันแรกนะครับผม ซึ่งรางวัลที่รางวัลที่ปลดล็อก Objective อันแรกเนี่ยก็คือ อ่า หนึ่งพันห้าร้อย เอ็กซ์ พี นะครับแล้วก็อะไรเนี่ย Calling Card นะครับผมเป็นหน้าตามิโนทอร์อะไรนะครับ โอเคส่วน Objective อันที่สองนะครับผมของอ่าตัวมิโนทอร์นะครับก็จะ อ่าให้ฆ่าศัตรูสามตัวโดยที่เราไม่ตายเลยเป็นจำนวนสองครั้งนะครับผม ก็ บางคนอาจจะฟังแล้วงงก็คือเราต้องฆ่าศัตรูสามตัวโดยที่เราไม่ตายถึงมันจะนับหนึ่งนะครับผม แล้วเราก็ต้องทำอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ครบสองครั้งนั่นเองนะครับผม อ่าเสร็จปุ๊บเราทำ Objective อันที่สองเสร็จปุ๊บเราก็จะได้รางวัลโดยเป็น สองพัน เอ็กซ์ พี กับชุดมิโนทอร์อันใหม่นะครับผมซึ่งอันนี้ก็สวยดีนะฮะ เป็นหน้ากากกับเสื้อกล้ามเอ่อเหมือนนักมวยปล้ำเอาจริงผมรู้สึกว่าไม่เหมือนนักมวยปล้ำไอ้ที่ชื่อเรมาซิริโอนะผมสมัยที่เขาเอ่อแสดงอยู่ที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี นะผมนะฮะ อ่าก็จะชุดประมาณนี้ครับก็เท่ดีครับผม โอเคแล้วก็อ่า ส่วน Objective อันที่สามนะครับผมคือทุกตัวละครเนี่ยมันจะมีทั้งหมดแค่สี่ Objective นะครับ อ่ามันจะมีแค่สี่ Objective นะครับผมก็คืออย่าให้มันมีเยอะไปกว่านี้เลยนะทำแค่นี้กูก็จะขี้เกียจทำแล้วนะฮะ Objective อันที่สามนะครับผมของ Minotaur นะฮะก็คือให้ฆ่าศัตรูสิบตัวโดยใช้ปืน Assault Rifle นะครับหรือว่าปืน เอ อาร์ นั่นเองจากพวก เอ อาร์ เช่นพวก เอ็ม สิบสาม เอ็ม โฟร์ อ่า อ่า กิโลนะครับเอ่อ เอ เค ก็ได้นะฮะอ่า ซี อาร์ นะครับผมก็คือเป็นพวกจากพวก เอ อาร์ นะครับผมให้ฆ่าศัตรูสิบตัวนะครับผม คือเราไม่จำเป็นจะต้องฆ่าศัตรูสิบตัวในตาเดียวก็ได้ฮะเราฆ่าตาละตัวก็ได้ครับผมเดี๋ยวมันก็นับนับนับไปเรื่อยๆให้ครบสิบตัวเองนะฮะ อ่าใครที่เก่งหน่อยก็อาจจะตาเดียวได้ได้ไอ้ skin นี้ไปเลยนะครับไม่ใช่ skin ดิเออได้ objective อันนี้เสร็จไปเลยนะครับใครกากหน่อยก็อาจจะเล่นสักยี่สิบรอบนะผม อ่าใครกากหน่อยก็เล่นสักยี่สิบตานะผมสองตายิงได้แค่ตัวเดียวอะไรอย่างนี้นะฮะ อ่าก็แล้วไปนะครับส่วนอ่าเราไปดู objective อันที่สี่บ้างนะครับผมก็จะเป็นชุดหน้าตาอย่างนี้นะครับก็จะมีคราบเลือดนะฮะไม่รู้ว่าไปทำอะไรมานะครับผมอาจจะดูหนังโป๊แล้วเลือดกำเดาไหลหรือเปล่าผมไม่ทราบนะครับ โอเคซึ่งอันที่สี่เนี่ยให้ปลดล็อกด้วยการ ฆ่าเอ่อ ศัตรูสิบตัวโดยใช้ปืน เอส เอ็ม จี เท่านั้นนะครับผมแล้วก็ต้องใช้ตัวละครตัวนี้ด้วยนะครับ ใช้ตัวละครตัวนี้จะชุดจะชุดหาเฮลอะไรก็ใส่ไปเถอะแต่ขอให้ใช้ skin ตัวมินาทอร์เนี่ยให้ใช้ตัวละครตัวมินาทอร์เนี่ยเออในการปลดล็อก Objective นะครับผม โอเคซึ่ง Battle Pass นี้นะครับก็จะมี skin เอ เค ครับเป็นอันแรกเลยนะฮะซื้อซื้อปุ๊บได้ปั๊บก็จะเป็น skin สีขาวแบบนี้ นะครับ โอเคแล้วอีกเรื่องหนึ่งเลยนะผมสำหรับใครที่สงสัยว่าเออกูเติม skin ปืนไปแล้วเนี่ยแล้วกูเปลี่ยนของแต่งปืนเนี่ย skin กูจะอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับผม นะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะฮะ สมมุติว่า เราใช้ เอ เค อันเมื่อกี้นะครับผม เอ เค นี่นะฮะกระบอกนี้เลยสมมติเราซื้อ skin ไม่ว่าจะเป็น skin ปืนหาอะไรก็แล้วแต่นะครับผม นะฮะ อ่าโอเคเซตเดิมๆมันเป็นอย่างนี้นะผมซึ่ง อ่าปกติมันไม่มีใครแต่งปืนอย่างนี้หรอกถูกไหม เวลาเล่นจริงๆอ่ะเขาไม่แต่งกันอย่างนี้ เอ เค เขาอาจจะด้วยความที่ผมก็ไม่เคยเล่น เอ เค เออเคยเล่นนะครับแต่ว่าไม่ได้ปลดล็อกจนมันเลเวลมันตันนะผมก็อาจจะใส่เป็นแบตเตอรี่อันแรกไปก่อนอ่ะพอใส่ปุ๊บอ้าว skin หายเห็นไหมฮะจากขาวๆมันกลายเป็นสีดำเลยนะผม อ่า magazine นะครับ magazine สีขาวอยู่ตอนนี้นะฮะอ้าว มันใช้อะไรอยู่เนี่ยเออเป็น ห้าจุดสี่ห้า สามสิบ นัดนะครับผมซึ่งอ่า สมมติเราไม่ชอบเงี้ยเราเออเราอยากใช้กระสุนเดิมนะครับผมเป็นสี่สิบนัดนะฮะอ้าว skin สีหายแม่งเป็นสีดำนะครับ นะคือคือสรุปง่ายๆสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือนะครับ การที่เราจะเลือกซื้อ skin ปืนอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเราต้องดูด้วยว่า skin นั้นน่ะของแต่งมันตรงกับที่เราใช้ไหมนะครับ เราต้องดูว่าของแต่ง skin ปืนที่เราจะซื้อเนี่ยมันตรงกับ ตรงกับของแต่งที่เราใช้อยู่ปกติหรือเปล่านะครับถ้ามันไม่ตรงเนี่ยผมไม่แนะนำ ให้ซื้อนะครับผมเพราะว่าพอเรามาเปลี่ยนของแต่งเนี่ยสี skin มันจะหายนั่นเอง นะครับหรือมันมีอีกวิธีหนึ่งครับผมถ้าเกิดสมมติเราชอบปืนนี้มากๆนะครับ นะฮะยังไงเราก็อยากใช้นะครับผมสมมติเราชอบ เอ เค สมมติเราชอบ เอ เค นะครับผม ก็ผมแนะนำให้ซื้อ skin เอ เค แบบหลายๆอันเลยครับ พอเรามี skin หลายๆอันเนี่ยพอเรามาเลือกของแต่งนะฮะ อย่างอ่า ปลายปืนนะครับผม เราก็จะมีหลายสีนะครับผมซึ่งสีเดิมๆของมันจะเป็นสีดำนะฮะแต่ว่าผมด้วยความที่ผมมี skin จาก Battle Pass เนี่ย อ่าปลายปืนอันเนี้ยผมก็จะได้เป็นสีชมพูใช่ไหม เออชมพูละมั้งนะครับผมก็แนะนำให้ซื้อ เออ skin ของปืนนั้นนะหลายๆ skin เลยนะครับผมแล้วก็เอามาผสมตกแต่งอะไรเองนะฮะมันก็จะเป็นอีกลายหนึ่งทันทีเลยนะครับผมเป็นลายใหม่อะไรก็ว่าไปนะฮะ โอเคครับส่วน เอ่อแล้วก็ปีมีปืนใหม่เข้ามานะครับซีซั่นนี้ก็จะเป็นเอ่อ เอ เอส วี เอ แอล นะครับผมหรือว่าถ้าคนที่เคยเล่นพวก พับจี อะไรมาก่อนก็จะเรียกว่า วี เอส เอส นะครับผมนะฮะเขาก็จะเรียกว่า วี เอส เอส นะครับ เออหน้าตาก็จะประมาณนี้ฮะเห็นเขาบอกว่าเออมันก็แรงดีนะครับผมผมก็ยังไม่เคยยังไม่ได้ลองเล่นเลยเพราะว่าตั้งแต่ซีซั่นเปิดมานะครับผมก็เล่นได้ถึงแค่เลเวลสิบแปดเองเท่านั้นนะครับผมยังไม่ค่อยมีเวลา นั่งปั๊มเลเวลเลยนะครับ อ่าแล้วก็ปืนใหม่อีกอันนึงปืนอะไรวะ อ่า เอ็ม สองสี่ นะครับผมแต่ในเกมนี้นะครับมันเสือกทะลึ่งนะฮะมันไม่ได้ใช้ชื่อ เอ็ม สองสี่ เหมือนชาวบ้านเขานะครับ มันใช้เป็นชื่ออะไรวะเดี๋ยวผมดูก่อน อ่า นี่ นะครับ เอส พี อาร์ สองศูนย์แปด นะครับผมก็เป็นปืน snipe แบบซิงเกิลอะไรวะ bolt action อะไรนะผมก็เรียกไม่ถูกหรอกครับคือเอาง่ายๆก็คือมันยิงนัดหนึ่งแล้วมันก็ชักนะครับผมยิงเสร็จแล้วก็ชักยิงเสร็จแล้วก็ชักนะครับผมนะฮะแล้วก็แตกเอาไม่ใช่นะครับผมเออมันถึงเขาแตกศัตรูแตกนะครับผมก็ยิงโดนหัว นะครับ อ่าประมาณนี้ ก็จะมีสองปืนใหม่เข้ามาในซีซั่นนี้ก็คือแค่นี้แหละครับ วี เอส กับ เอ็ม สองสี่ นะครับผม อ่า ก็เลเวลของ Battle Pass ต่อๆไปนะครับผม ก็จะได้นะฮะก็ผมแนะนำให้เพื่อนๆอยากรู้ก็ไปลองดูเองครับผมไม่อยากจะเปิดทุกอันนะครับผม อ่าแล้วผมก็อ่าจะมีข้อแนะนำนะครับสำหรับใครที่ไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะผมใครอาจคนที่อาจจะติดงานเวลาเล่นน้อยนะผมซื้อกลัวแบบซื้อ Battle Pass ไปแล้วเล่นเล่นไม่ทันนะผมเลเวล เลเวลไม่ทันแบบก่อนที่มันจะจบซีซั่นนะครับผม นะก็มีหลายคนนะผมมั่นใจเลยแบบว่าซีซั่นห้าอย่างเงี้ยเติมไปปุ๊บอ้าว เล่นไม่ทันนะผมซีซั่นหกมาก่อนซีซั่นห้าที่เล่นไปยังไม่ถึงเลเวลห้าสิบเลยก็มีนะผมผมให้แนะนำผมแนะนำนะครับผมให้เก็บ เอ็กซ์ พี โดยเราไปดูที่ Daily Challenge บ่อยๆนะครับผมหรือว่าเอ่อ Mission อะไรพวกนี้นะฮะ มันจะทำถ้าเราทำพวกเอ่อ Daily Challenge เนี่ย Daily Challenge ก็คือภารกิจรายวันนะครับผม ถ้าเราทำก็จะได้พวก เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นนะครับผมดีกว่าเราไปเล่นงูงูปลาปลาเล่นอะไรไม่รู้ของเรานะครับผมมันไม่ได้หาอะไรเลยโดดไปตายอะไรอย่างงี้นะผมอ่าเราก็จะได้ เอ็กซ์ พี ช้าแล้วก็ได้ เอ็กซ์ พี น้อยนะผมซึ่งเราสามารถแก้ปัญหา ที่ อ่าจะให้เราได้ เอ็กซ์ พี Battle Pass เร็วๆแล้วก็เยอะเนี่ยโดยการทำพวก Daily Challenge นะผมหรือว่าเข้าไปที่ Challenge โดยตรงเลย นะครับแล้วไปดู พวก Mission อย่างนี้นะครับผม ก็ได้นะครับผมมันก็จะมีให้ทำทำนู่นทำนี่นะฮะ หรือไปดูที่ Weekly Challenge ก็ได้ครับ จะทำมาไหนก็เลือกเอาฮะได้หมดเลยนะครับผม หรือว่า Daily Challenge อันนี้ก็คือเราพูดไปแล้ว Daily Challenge นะครับ หรือว่า Mastery Challenge ก็ได้เหมือนกันนะผมแต่อันนี้จะทำนานหน่อยนะครับ Mastery นะฮะอย่างตอนนี้ หัวข้อแรกนะครับมันจะเป็น Battle Royale Victory นะครับผม ซึ่ง ที่ผมค้างอยู่เนี่ยมันคือให้ ชนะ สิบ ครั้งนะครับผม ในโหมด การเล่น Battle Royale นะครับผมซึ่งตอนนี้ผมชนะไปแล้ว หก ก็เหลืออีก สี่ นะครับผมซึ่งถ้าผม ชนะ ครบ สิบ ปุ๊บเนี่ยผมก็ได้ทันทีนะครับผม เอ็กซ์ พี สองหมื่นห้าพัน เอ็กซ์ พี นะครับ อ่าแล้วก็จะได้ไอ้ตัวอะไรเนี่ยเอ่อ calling card เหรอ มาเป็นรางวัลนะครับ แม่งไม่ได้อยากได้เลย calling card อยากได้แค่ เอ็กซ์ พี แค่นั้นแหละ Battle Pass กูก็ได้ขึ้นมาไว เออนะประมาณนี้นะผม โอเคก็ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้จริงๆครับผมเพราะว่ามาแค่ review เอ่อ patch อัปเดตนะครับกับ Battle Pass แค่นั้นนะครับผมแค่นั้นเลยนะฮะแล้วก็ขอบคุณที่คนที่เข้ามารับชมก็ยังไงอย่าลืมกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆเลยครับผม อันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ